ลางคนออกรถไปก็เอิ้นลูกชายลางคนก็เอิ้นลูกสาว เขาเจ้าเบิ่งเพศหม่องใดว่ามันเป็นแม่หญิงหรือเป็นผู้ชายแหมเขาเบิ่งจังใดกันเดี๋ยวนี้ ฮึ สวัสดีค่ะพ้อกับโกมดเต็นท์มังกรสาขาโนนสูงเนาะมื้อนี้โกมดมีรถคันนี้ใหม่ๆใหม่ๆนี่มาอันนำเสนอให้พี่น้องเขาเนาะ มิตซูบิชิไทรทันตัวนี้4ประตูพี่น้อง 2.5 ซีซีดีเซลตัวนี้เบิ่งดูนี่ชุดแต่งมาจากโรงงานอะงามงามพี่น้องเบิ่งดูเครื่องก็ดี เข็มไมล์แล่นแค่20,000พี่น้องเอ้ยรถปี 2021 แม่มาพี่น้องมาเบิ่งภายในกันเดี๋ยวสิสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงเลย อุ้ย งาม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 เนี่ยเข็มไมล์นี่20,000นึงได้นี่ พี่น้องเบิ่งดูนี่อู้สุดยอดสุดยอดเลยนี่นะ เบิ่งดูปะโท พี่น้องเอ้ยอยากสิทังให้เบิ่งเด้ทังบ่ทังบ่เอาเบิ่งเด้อ ป้าขับดีเถอะวะ คุณนะ อื้อหือพี่น้องมาเบิ่งออปชั่นมันนี่มีถุงลมมีเบรก ABS หน้าจอก็เป็น Android ได้พี่น้องนี่ มีอันแผนที่นำทางไปไสก็ได้บ่ย่านหลงเนาะตัวนี้เขาก็เชื่อมกับโทรศัพท์ Android ของเขาได้เลย มาฟังราคากันพี่น้องแล้วคันนี้ก็บ่ให้ดาวน์อยู่7บาทพี่น้องดาวน์อยู่7บาทเอาค่างวดไปที่ 7,900 บาทตลอดสัญญา 84 งวด ส่วนผู้ใดสนใจเป็นเงินสดนอกก็บ่ให้แค่ 395,000 บาทพี่น้องโอ้ยเอาไปโอนเลยรถมือเดียวแล่น20,000โลแหมพี่น้องเอาไปนี่โชคดีครับขี่ไปตามบ้านเฮานี่โอ้ยผู้ใดก็เลี้ยวเบิ่งกูละแบบนี้นะมันหาบ่ได้แล้วมันหายาก เนาะมาตามคลิปกมดได้รถถูกแน่นอนพี่น้องจ๋า